ขอต้อนรับสู่ห้องเรียนออนไลน์ครูกวางค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นป .1 ที่น่ารักของครูกวางทุกคนนะคะ กลับมาพบกับครูกวางนะคะ ในห้องเรียนออนไลน์ครูกวางครูสารินีจูแวนนะคะ ในรายวิชาภาษาไทยนะคะ วันนี้ครูกวางจะมาขึ้นในสระใหม่อีกแล้วนะคะ ซึ่งสระเดิมสระอำใช่ไหมคะ ก็ได้จบไปแล้ว วันนี้ครูกวางจะมาขึ้นสระใหม่สระเอื้อนะคะ นักเรียนอยากจะไปเรียนรู้หรือยังคะ วันนี้ครูกวางมีกิจกรรมเยอะแยะเหมือนเดิมนะคะ ถ้านักเรียนพร้อม เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ นี่ก็เป็นตัวชี้วัดที่เราจะต้องรู้กันนะคะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูคลิปวิดีโอเพลงสนุกๆกันต่อเลยนะคะ
เออืออเออืออรวมเรียกสระเอือ เอือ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 นะเอือเฮเออืออเออืออรวมเรียกสระเอือ เอือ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  เอนั้นเดินนำหน้า อือนั้นมาข้างบน ออขอตามด้วยคนสุขเหลือล้นไปกันสามเกลอเออืออเออืออรวมเรียกสระเอือ เอือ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  เออืออเออืออรวมเรียกสระเอือ เอือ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 นะเอือเฮเออืออเออืออรวมเรียกสระเอือ เอือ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  เอนั้นเดินนำหน้า อือนั้นมาข้างบน ออขอตามด้วยคนสุขเหลือล้นไปกันสามเกลอเออืออเออืออรวมเรียกสระเอือ เอือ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 เอื อ
ค่ะจบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปวิดีโอสนุกๆที่ครูนำมาให้ดู ต่อไปเราจะมาดูความรู้เกี่ยวกับเรื่องสระเอือบ้างนะคะ สระเอือเนี่ยเป็นสระเสียงยาวนะคะ นักเรียนลองพูด คำว่าเอือ เอือนะคะเสียงมันจะยาวต้องลากเสียงยาวๆนะคะ สระเอือจะประกอบไปด้วยสระเอค่ะ แล้วก็สระอือค่ะ และก็ตัวอนะคะตัวออ่างนี้นะคะ สระเอจะเขียนไว้ข้างหน้าพยัญชนะต้น สระอือจะเขียนไว้ข้างบนพยัญชนะต้น ตัวอนี่นะคะตัวออ่างนี่นะคะ จะเขียนไว้ข้างหลังพยัญชนะต้น ก็อย่างเช่นคำว่าเรือนะคะรอเอือเรือนี่นะคะ เสียงจะยาวเนาะเป็นสระเสียงยาวนะคะ บางคำมีพยัญชนะต้นอยู่2ตัวนะคะอย่างเช่นคำว่าเหนือนี่นะ มีหอนำนะคะเป็นอักษรเป็นคำหอนำนะคะหอนอเอือเหนือนะคะ พยัญชนะที่อยู่ข้างหลังตัวออ่างนี่นะคะ จะเรียกว่า ตัวสะกดนะคะอย่างเช่นคำว่าเผือกนะคะผอเอือเผือเผือกอเผือกนะคะ บางคำมีพยัญชนะต้น2ตัวแล้วก็มีตัวสะกดด้วย อย่างเช่นคำว่า เลือกนะคะหอลอเอือเหลือเหลือกอเลือกนะคะอันนี้คือ ความรู้เบื้องต้นนะคะเกี่ยวกับสระเอือ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันต่อนะคะเรียนรู้วิธีการเขียนนะคะว่าสระนี้เขียนอย่างไรเดี๋ยวไปดูกันนะคะ มาดูวิธีการเขียนสระเอือกันนะคะ นี่นะคะตามตัวเลขเลยนะคะมีเลขกำกับให้นะคะอีกรอบนึงนะคะดูนะคะ ค่ะนี่ก็คือสระเอือนะคะ ต่อกันเลยนะคะ
ต่อเลยนะคะเราจะมาฝึกประสมคำสระเอือกัน
เดี๋ยวเราจะมาฝึกประสมคำสระเอือหนึ่งพยางค์กันนะคะสระเอือหนึ่งพยางค์นะคะ เกลือ อ่านว่ากอเอือเกลือ เจืออ่านว่าจอเอือเจือ เดืออ่านว่าดอเอือเดือ เบืออ่านว่าบอเอือเบือ เปืออ่านว่าปอเอือเปือ เขืออ่านว่าขอเอือเขือ เฉืออ่านว่าชอเอือเฉือ เผืออ่านว่าผอเอือเผือ เฝืออ่านว่าฝอเอือเฝือ เสืออ่านว่าสอเอือเสือ เหืออ่านว่าหอเอือเหือ เครืออ่านว่าคอเอือเครือ เงืออ่านว่างอเอือเงือ เชืออ่านว่าชอเอือเชือ เทืออ่านว่าทอเอือเทือ เนื้ออ่านว่านอเอือเนือ เพื่ออ่านว่าพอเอือเพือ เยืออ่านว่ายอเอือเยือ เรืออ่านว่ารอเอือเรือ เวืออ่านว่าวอเอือเวือ ค่ะ หมดแล้วนะคะ อ่านได้ไหมคะ ต่อไปเป็นการบ้านแบบฝึกหัดนะคะ มาดูกันนะคะ เขาบอกว่าให้นักเรียนเขียนตามรอยเส้นประแล้วหัดอ่านนะคะ ใบงานนี้นะคะ ให้นักเรียนเขียนลงไปในสมุดของตัวเองนะคะ เขียนตามแบบที่ครูเอาให้ในใบงานนี้เลยนะคะ คำแรก ดอเอือเดือนะคะ จอเอือเจือ บอเอือเบือ รอเอือเรือ มอเอือเมือ แล้วก็ทางขวามือนะคะ ถอเอือเถือ สอเอือเสือ ผอเอือเผือ ขอเอือเขือ และก็ฝอเอือเฝือนะคะ ให้นักเรียนเขียนลงไปในสมุดของตัวเอง แล้วก็ฝึกอ่านให้เยอะๆ อ่านคล่องๆ จะได้อ่านคล่องๆนะคะ อีกนิดนึงนะคะ ครูจะให้ไปเป็นการบ้าน นักเรียนไม่ต้องเขียนในสมุดนะคะ ให้ไปดู เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาทายกัน ให้ไปถามพี่ก็ได้ พี่ที่อ่านหนังสือเป็นนะคะ ให้ไปถามไว้ก่อนก็ได้ เดี๋ยวเรามาเล่นกันในคลิปหน้านะคะ ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ กิจกรรมวันนี้ สนุกไหมคะ ทั้งสนุกทั้งได้ความรู้ใช่ไหมคะ ครูขอฝากให้นักเรียนกลับไปทบทวนบทเรียนทั้งคลิปนี้และก็คลิปที่ผ่านมานะคะ ถ้านักเรียนไม่เข้าใจตรงไหนให้กลับไปดู เปิดซ้ำๆเปิดบ่อยๆก็ได้นะคะ สามารถเปิดย้อนหลังได้นะคะ ถ้าไม่เข้าใจตรงไหน แล้ว ครูขอฝากในเรื่องเดิมเรื่องการดูแลสุขภาพนะคะ ให้นักเรียนดูแลสุขภาพของตัวเองนะคะ ให้ล้างมือบ่อยๆ แล้วก็สวมใส่แมสด้วยนะคะ เวลาออกไปไหน ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องออกไปนะคะ เพราะว่าโรคระบาดโควิด-19 ยังคงมีอย่างต่อเนื่อง ยังคงระบาดอยู่ต่อเนื่องนะคะ วันนี้ครูขอจบคลิปวิดีโอ เพียงเท่านี้ แล้วเรากลับมาพบกันในคลิปหน้านะคะ วันนี้ครูกวางขอสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ